สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็มาพบกับนะจ๊ะแบบฝึกหัดที่ 4.3 ทุกคนมาดูข้อ 6 ข้อ 6 เขาบอกว่า จากรูปเมื่อกำหนดให้จุด O นี่นะจ๊ะเป็นจุดหมุนแล้วก็ตัว F ที่อยู่ทางขวาอันนี้ทางอะไรทางซ้ายไงอันนี้ทางขวาไง <laughs> ของจุด O ของจุด O เป็นภาพที่ได้จากการหมุนจากตัวอักษรที่อยู่ทางซ้ายอันนี้ทางซ้าย อันนี้ทางขวาเป็นภาพที่ได้จากการหมุนตัวอักษร F ก็คือตัวนี้เป็นรูปต้นแบบอันนี้ก็คือต้นแบบ แล้วก็อันนี้ก็คือรูปที่ได้รูปที่ได้ใช่ไหมเขาบอกว่าใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว ฮันนี้เราก็มีสูตรเลยจ้า
นันตปัจชเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเทกูอปัตติโทอปาติ
ไม่ใช่อันนี้นะจ๊ะไม่นี่เราก็บอกว่าอะไรเราก็บอกว่าเราจะหมุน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 ใช่เลยใช่ไหมโอ้มันเป็น F ใช่เลย มันน่าจะใช่เลยเนี่ยมันน่าจะใช่เลย แต่เดี๋ยวก่อนทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูอะไร เราจะแยกรากมันออกมาแล้วเวลาเรามันหมุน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 อย่างนี้ใช่ไหมมันหมุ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 นเวลาหมุนนะหมุนอย่างนี้ไม่สลับซ้ายไม่สลับขวาใช่ไหมทุกคนก็คือหมุนไปจึมจึมจึมนี่เราก็ไปดูว่าเราอ่ะจะได้รูปนี้หรือเปล่าเราจะได้รูปนี้หรือเปล่าเท่านั้นเองต่อกันที่เราก็หมุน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 ได้ไหมได้ไหมเหมือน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 ไหมหมุนจนถึงขนาดนี้แล้วเหมือนไหมไม่เหมือนทุกคนไม่เหมือนจะหมุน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 ยังไงก็ไม่เหมือนนี่เลย เราก็ใช้แบบนี้เลยแล้วก็ได้แบบปื๊ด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 มันหมุนแล้วมันได้ไหมล่ะมันหมุนแล้วมันได้ไหมมันหมุนแล้วมันไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยไม่ใช่ทุกคนมันเลยไม่ใช่เหมือนจะใช่เหมือนจะใช่ เหมือนจะใช่หรือวืดปื๊ดปื๊ดปื๊ดหมุนไปหมุน หมุนรอบจุดนี้ใช่ไหมหมุนหมุนไปหมุนหมุนไปหมุนหมุนไปหมุนยังไงมันก็ไม่ใช่คนที่ไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่ เอาไปกันต่อทีนี้เราก็เลยบอกว่าเราเลยตัดสินใจบอกเลยว่าข้อนี้มันไม่ใช่ ของฉันเพราะฉะนั้นตอบตอบได้เลยจ้าตอบตอบง่ายไหมข้อนี้ง่ายมากเลยถ้าเรามองออกอย่างนี้ก็ง่ายมาก ไม่เป็นไม่เป็นเลยทุกคนไม่เป็น เพราะไม่เป็นเพราะอะไรด้วยใช่ไหมเพราะว่าเขาบอกว่าเพราะเหตุใดทำไมไม่เป็นเพราะ ไม่สามารถ หมุน ตัวอักษร F ที่จุด O ตัวอักษร F ที่ มีจุดหมุน ที่จุด O ไปทับ กับ ตัว F ตัว F อีกตัวได้ อีกตัวได้ นั่นเองนะจ๊ะทุกคนนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าจริงๆมันหมุนยังไงมันหมุนอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนนะมันหมุน เพราะว่านี้มันจุด O เนาะมันก็จะต้องหมุนหมุนรอบอย่างนี้หมุนรอบอย่างนี้รอบรอบอย่างนี้ ดูจากระยะห่างอาจจะใช่ดูจากระยะห่างอาจจะใช่แต่เวลาเราเอามาหมุนจริงๆแล้วมันไม่ได้ทุกคนอันนี้มันไม่ได้นะจ๊ะมันไม่ได้นะจ๊ะ ตัวนี้อาจจะต้องหันอย่างนี้ใช่ไหม F ไปตัวเนี้ยมันหันมาเลยปื๊ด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 หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ไม่ใช่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ใช่จบปิดจบ สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะก็ขอจบลงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะคลิปต่อไปอยู่ด้านล่างเลยอยู่กดคำอธิบายใต้คลิปได้เลยกดไปจึ้ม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  ได้เลยนะจ๊ะสวัสดีจ้า
มีอะไรก็ลงอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะจ๊ะดูคลิปต่อไปจากตรงนี้เลย ด้านล่างชื่อคลิปจะมีเพิ่มเติมให้กดเข้าไปจะขึ้นคำอธิบายบอกหน้าเอาไว้ด้วยนะทุกคนว่าหน้าอะไรบ้างแล้วกดตรงนี้เลยดูคลิปต่อไปได้เลยจ้า